กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาแกงหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ที่หนูหั่นไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ต้มแล้วเรียบร้อย อันนี้มันเป็นหน่อไม้อัดเด้อค่ะ หั่นแล้วเรียบร้อย ต้มแล้วค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบยะนางหนูปั่นเอานะคะ แล้วก็เป็นเห็ด เห็ด เห็ดฟางค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวเบื่อตำกับพริกหรือว่าข้าวเหนียวแช่หั้นล่ะค่ะ เรา เราแช่ปะไว้ให้มัน อันนี้แล้วเราจั่งมาตำรวมกับพริก แกงหน่อไม้หนูแค่นี้เลยค่ะ บ่ได้ใส่หยังหลวงหลายนะคะ อย่าลืมเที่ยวคนเรื่อยๆเด้อค่ะ ย้านอั่นข้าวเบื่อมันติดหม้อ เดี๋ยวเราไว้ให้มันเดือดเราจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งค่ะ แป้งนัวค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาร้าของเราหรือว่าปลาแดกนั่นเอง เครื่องปรุงแค่นี้เลยค่ะ หลังจากเราชิมได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ผักหนูก็ใส่เป็นแค่ผักขะแยงอย่างเดียวเลย ผักขะแยงนาค่ะ หอมมากเลยอันนี้ เป็นผักขะแยงนาปีเด้พี่น้อง บ่แม่นผักขะแยงหัวช้าง ใส่หน่อยหนึ่งก็หอม แต่หนูใส่เบิดเลย เป็นคนมัก นัวมากพี่น้อง สำหรับแกงหน่อไม้ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็สิฝากไว้เพียงส่ำนี้ละค่ะ ลาไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ